Question Mark จากคำถามสู่แรงบันดาลใจในการค้นหา
ปากคลองตลาดหรือที่ชาวต่างชาติเรียกว่า flower market นั้น เมื่อครั้งกำเนิดตลาดดั้งเดิมไม่ได้ขายดอกไม้เป็นหลัก แต่เป็นตลาดที่มีสินค้านานาชนิดให้เลือกจับจ่ายใช้สอย แต่ที่เรียกว่าปากคลองตลาดนั้น เพราะเป็นตลาดที่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำของพื้นที่ปากคลองบางกอกใหญ่ อันเป็นคลองสำคัญที่เชื่อมโยงเข้าไปยังพื้นที่สวนสมัยโบราณ ซึ่งเต็มไปด้วยผลหมากรากไม้และผลผลิตจากพืชพันธุ์ธัญญาหารชนิดต่างๆมากมาย คลองบางกอกใหญ่ยังเป็นเส้นทางคมนาคม เชื่อมโยงออกไปยังชายทะเล ทำให้มีสินค้าประเภทเรือสมุทรและมีสินค้าทะเลนานาชนิดเข้ามา โดยมีตลาดซื้อขายสินค้าเหล่านี้อยู่ที่อีกฟากข้างของคลองบางกอกใหญ่ ส่วนเหตุที่ตลาดไม่ตั้งอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำเดียวกันกับปากคลองบางกอกใหญ่นั้น เป็นเพราะพื้นที่บริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา คือเป็นที่ตั้งของป้อมวิเชยนที่สร้างมาตั้งแต่รัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยสร้างขึ้นด้วยฝีมือของวิศวกรรมและสถาปนิกจากยุโรป เพื่อใช้เป็นด่านสำหรับเก็บภาษีและตรวจตาผู้คนชาวต่างชาติที่จะเข้ามาค้าขายในกรุงศรีอยุธยา ที่อยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินอีกทอด ต่อมาในเมื่อกรุงศรีอยุธยาสิ้นอำนาจลง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้เข้ามากอบกู้บ้านเมือง โดยพระองค์ได้ทรงย้ายศูนย์กลางการปกครองบ้านเมืองใหม่จากกรุงศรีอยุธยามาตั้งอยู่ณที่แห่งนี้ที่เรียกว่ากรุงธนบุรี ต่อเนื่องมาจนสมัยต่อมาที่ย้ายศูนย์กลางของเมืองมาตั้งอยู่ที่พระบรมมหาราชวังในปัจจุบัน ซึ่งก็ไม่ได้อยู่ห่างจากปากคลองตลาดมากนัก ช่วงเวลาต่างๆในประวัติศาสตร์เหล่านี้ ปากคลองตลาดยังคงเป็นตลาดที่สำคัญ เพราะเป็นตลาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ใกล้กับเส้นทางคมนาคมสำคัญ ความสำคัญเช่นนี้ของพื้นที่ปากคลองตลาดยังคงพัฒนาต่อมาเรื่อยๆ เมื่อประเทศไทยก้าวสู่ความเป็นรัฐสมัยใหม่ อุตสาหกรรมการผลิตและเศรษฐกิจแบบทุนนิยมได้เข้ามา แทนที่การยังชีพด้วยเกษตรกรรมในสมัยที่ยังปกครองกันแบบจารีตนิยมในอุษาคเนย์ จนทำให้ปากคลองตลาดกลายเป็นตลาดศูนย์กลางของการขายดอกไม้สดนานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นดอกพื้นเมืองหรือไม้ดอกต่างประเทศ โดยมีทั้งการค้าส่งและการค้าปลีก ในช่วงหลังพุทธศักราช สองพันห้าร้อย มาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้